กันในการที่จะเข้าหลอกในงานนี้ใช่ครับ
ที่อยู่ในงานนี้อืมครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าในส่วนของคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยถ้าอยากแบบเห็นความหลอนๆอย่างนี้ถ้าพลาดโอกาสในการไปร่วมงานในครั้งนี้โอกาสหน้าหรือว่าที่จะไปเข้าร่วมชมแบบผีที่น่ากลัวแบบนี้ไปได้ที่ไหนครับ
ครับปกติแล้วก็จะมีโกดังผีสิงของ Ripley นะครับอยู่ที่ชั้นสองศูนย์การค้า Royal Garden Plaza ซึ่งเราเปิดให้บริการทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วันไม่มีวันหยุดนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่มทุกวันอยู่แล้วครับ
ครับขออนุญาตเรียนถามถึงช่วงปีใหม่
ครับ
ที่นี่มีอะไรพิเศษสำหรับผู้ที่ไปเที่ยวงานไหมครับ
ปีใหม่เราก็จะมีการจัดกิจกรรมมากมายนะครับในช่วงวันหยุดก็จะมีการแสดงในช่วงระยะเป็นเป็นรอบๆไปนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งริปลีย์จะมีกิจกรรมตลอดทั้งปีนะครับหลังจากช่วงปีใหม่ก็จะเป็นวันเด็ก
ครับ
นะครับวันเด็กก็จะมีกิจกรรมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าปีนี้จะเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะครับเดี๋ยวช่วงวันเด็กก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจที่เราจะได้พูดคุยกันอีกนะครับถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่านช่องชลบุรีชาแนลได้ติดตามข้อมูลของ
ครับ
Ripley ด้วยเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีเลยนะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็รวมไปถึงใครที่ชื่นชอบความหลอนแบบนี้ถึงแม้ว่าหมดโอกาสแล้วสำหรับการที่จะไปสมัครเข้าร่วมการแข่งขันแต่ก็พลาดโอกาสนี้ก็ไปร่วมกันได้นะครับในส่วนของกิจกรรมที่ Ripley Believe It or Not พัทยานะครับไปเที่ยวชมกันได้
ครับคือตอนนี้เราเต็มแล้วแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นนักวิ่งจริงๆที่ต้องการจะเข้าไปเพื่อชิงรางวัลที่จะทำเวลาเร็วๆเนี่ย
ครับ
ก็สามารถติดต่อเข้ามาลองพูดคุยกันได้นะครับเราก็จะดูจากประวัติที่เคยแข่งขันการวิ่งมาก่อนก็จะพิจารณาแต่ว่าได้จำนวนน้อยนะครับอันนี้เราต้องขอสงวนสิทธิ์ไว้นิดนึงว่าเราไม่สามารถรับทุกท่านเข้าไปได้แล้วนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ครับ
เข้าไปที่ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ริปลีย์ไทยแลนด์ ดอท คอม หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ครับ Ripley World พัทยาครับ
อืมก็เป็นช่องทางที่ติดตามกิจกรรมของ Ripley ได้ตลอดเวลาเลยนะครับในส่วนของกิจกรรมอื่นๆทางช่องทางที่คุณสมพรได้บอกไปกับคุณผู้ชมด้วยนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในช่วงของ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับเดือน สิบสอง วันที่ สิบสาม ปี สองพันสิบสี่ ที่จะถึงนี้เองนะครับที่กองการบินทหารเรือที่สัตหีบนะครับยังไงก็เป็นส่วนหนึ่งที่แน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพบรรยากาศแน่นอนทีมข่าวก็คงจะไปติดตามข่าวให้คุณผู้ชมได้ชมถึงความหลอนความน่ากลัวนะครับเป็นกิจกรรมดีๆในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับที่ทาง Ripley World พัทยานะครับได้ร่วมกับทางด้านของกองการบินทหารเรือสัตหีบได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น แล้วก็รายได้ที่สำคัญเลยนะครับนำไปช่วยเหลือสังคมด้วยในการสร้างสนามเด็กเล่นบริเวณใกล้ๆเคียงแถวๆนั้นนั่นเองนะครับมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับท้ายนี้
ครับ ครับก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็เชิญติดตามชมนะครับหลังจากที่งานจัดเสร็จแล้วเราจะมีการนำภาพของการจัดกิจกรรมนะครับมาในเว็บไซต์ของทาง Ripley แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับสำหรับท่านที่พลาดโอกาสในปีนี้นะครับก็เตรียมตัวนะครับปีหน้าเราจัดอีกแน่นอนในเดือนตุลาคมนะครับซึ่งจะมีรูปแบบที่น่าสนใจเพราะว่าเราจะนำสิ่งที่เราได้จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มาปรับปรุงรูปแบบเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
ครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามกิจกรรมแบบนี้ได้นะครับในช่วงต่อๆไปด้วยของเดือนต่อๆไปก็กิจกรรมต่อไปก็เป็นวันเด็กรับรองว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมมาฝากแน่นอนนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอขอบพระคุณคุณสมพรนาคซื่อตรงรองประธานบริหาร
ครับผม
Ripley Believe It or Not ประเทศไทยครับที่ให้เกียรติให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับกลับมาในช่วงหน้าติดตามข่าวที่น่าสนใจครับกับรายการเที่ยงวันทันข่าวชนครับ
เดอะซีศรีราชาคอนโดมิเนียม แลนด์มาร์คอันโดดเด่นที่สะท้อนถึงรสนิยมในการใช้ชีวิตคุณ บนทำเลที่ดีที่สุด ติดถนนสุขุมวิทและอีกด้านติดทะเล บนโค้งหาดที่สวยที่สุดของศรีราชา ท่ามกลางสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันและทันสมัย คอนโดมิเนียม high-rise สามสิบเก้า ชั้น ติดชายทะเลสูงที่สุดในศรีราชา ท่ามกลางความงดงามของธรรมชาติ ด้านหน้าโอบกอดด้วยท้องทะเล ด้านหลังรายล้อมด้วยวิวทิวเขาสูง เต็มอิ่มกับความสุขด้วยมุมมองแบบพาโนรามา พบกับการออกแบบห้องพักสไตล์โมเดิร์นเซนที่ผสมผสานความเรียบง่ายและทันสมัยได้อย่างลงตัว พร้อมสระว่ายน้ำยาว สามสิบ เมตร และออนเซ็นสไตล์ญี่ปุ่น ต้อนรับคุณสู่เมืองแห่งศักยภาพอย่างเต็มรูปแบบ จากอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ด้วยทำเลที่ใกล้กับท่าเรือแหลมฉบัง เตรียมพร้อมกับการเปิดเสรีการค้า ก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนไปพร้อมกับเราที่นี่ เดซีศรีราชาคอนโดมิเนียม เหนือระดับแห่งการอยู่อาศัย สูงสุดแห่งการใช้ชีวิต เดซีศรีราชาคอนโดมิเนียม โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม หก เก้า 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 และ ศูนย์ สาม แปด สาม สอง สี่ สาม สาม สาม
บอนกาแฟประเทศไทย เราคือผู้ผลิตและจำหน่ายชั้นนำในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม เราเป็นศูนย์ธุรกิจกาแฟที่ให้บริการแบบครบวงจร เพื่อตอบรับความต้องการของลูกค้าที่มีธุรกิจกาแฟในประเทศไทย เราผลิตกาแฟทั้งชนิดเม็ดและบด โดยใช้วัตถุดิบคุณภาพในประเทศ ตั้งแต่อาราบิก้าจากเทือกเขาสูง จนถึงโรบัสต้าจากทางใต้ อีกทั้งยังมีเครื่องดื่มผงสำเร็จรูปหลากหลายชนิด เช่นชาผลไม้ ชาเขียว และช็อกโกแลต นอกจากนี้เรายังนำเข้าจำหน่ายและให้บริการผลิตภัณฑ์เครื่องทำกาแฟจากหลากหลายประเทศทั่วโลก มีทีมงานอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการทำกาแฟแบบรอบด้าน รวมถึงเทคนิคการทำธุรกิจกาแฟให้ประสบความสำเร็จ โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ศูนย์บริการของบอนกาแฟมีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อให้มั่นใจว่าเราสามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างทั่วถึง บอนกาแฟพัทยาเป็นอีกสาขาสำคัญที่ให้บริการลูกค้าในเขตพัทยาจังหวัดชลบุรีและระยอง บริหารจัดการโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์มายาวนาน หากท่านสนใจผลิตภัณฑ์การทำธุรกิจกาแฟและเครื่องดื่ม บอนกาแฟพัทยายินดีให้คำปรึกษาเสมอครับ บอนกาแฟสาขาพัทยา นาเกลือซอย ยี่สิบเก้า โทร ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด เก้า และ ศูนย์ สาม แปด สี่ หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม บอนกาแฟพัทยาเราดูแลด้วยใจให้บริการอย่างมีคุณภาพ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีชำระฉับไวเมืองชลก้าวไกลมุ่งไปอาเซียนยื่นแบบชำระภาษีน้ำมันภาษียาสูบภาษีโรงแรมได้โดยตรงที่กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า แปด ศูนย์ สอง เก้า และศูนย์ประสานราชการหนึ่งพัทยาโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง หก ศูนย์ ยื่นจดทะเบียนสถานการค้าน้ำมันยาสูบได้โดยตรงที่กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า แปด ศูนย์ สอง เก้า หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช โอ เอ็น ดอท จี โอ ดอท ที เอช เงินภาษีของท่านเพื่อพัฒนาเมืองชลให้เป็นสากลสู่เศรษฐกิจอาเซียน
นักเรียนรู้ไหมคะว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้พืชเจริญเติบโตคะ รู้ไหมคะ
นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด ที่เด็กด้อยโอกาสอย่างเราจะได้รับ
คลอโรฟิลที่เป็นสีเขียวอันเนี้ยจะช่วยในการสังเคราะห์แสง คลอโรฟิลตัวเนี้ย
ลูกศิษย์ของครูตู้จะไปได้ไกลสักแค่ไหน
อะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้พืชเจริญเติบโตคะ
แสงอาทิตย์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แสงของความรู้ที่เท่าเทียมและดีพอ เราจึงเชื่อมโยงโอกาสด้วยการสานต่อโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดไป บริษัท ที โอ ที จำกัด มหาชน
แปดสิบสี่ พรรษา ชนชาวไทยน้อมใจภักดิ์ ร้อยรวมรัก สมัครจิต อุทิศผล ด้วยผองไทย ใจมนุษย์ สูงสุดชน มหามงคล ฉลองชน องค์ภูมินทร์ ขอทวยไท้ เทวดา มาสถิต ฉลองกิจ เฉลิมกาล สารราศี หลายล้านใจ ถักทอ ก่อความดี ขอบารมี ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท CableChonburi เน็ตเวิร์ค จำกัด
ชุมชนของคุณก็เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่แบบนี้ได้ แบบนี้ก็ได้ นี่ก็ยังได้ หรือจะแบบนี้ก็ได้ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ห้าห้า สี่หนึ่งสองสาม พิมพ์ ที เอช สองสองสอง ตามด้วยชื่อและจังหวัดที่คุณอยู่ เพื่อขอรับสติ๊กเกอร์พื้นที่ปลอดบุหรี่ ของ่ายได้ไว ชุมชนปลอดภัยจากควันบุหรี่ ที่สำคัญฟรี มาร่วมทำให้ชุมชนของคุณเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่กันเถอะครับ
โรงแรมเดอะเซตบางแสน ห้องพักสุดหรูในสไตล์โมเดิร์น ริมชายทะเลแหลมแท่นบางแสน ทุกห้องพักไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา ก็หันหน้าสู่ท้องทะเล คุณสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า หรือว่าจะชมพระอาทิตย์ขึ้นสู่ผิวน้ำทะเลยามเช้า ก็สวยงามไปทุกมุมมองทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด ห้องพัก สี่รูปแบบที่ทันสมัย สี่สไตล์โมเดิร์น Superior Room Superior Sea View Deluxe Room และห้องสูท พร้อมกันนี้ทางโรงแรม The Set Hotel ยังมีบริการห้องจัดเลี้ยงและสัมมนา สามารถจุคนได้ตั้งแต่ สิบ ท่าน ถึง สามร้อยห้าสิบ ท่าน พร้อมด้วยอุปกรณ์อันทันสมัยและมีคุณภาพสูงสำหรับการจัดเลี้ยง จัดประชุม สัมมนา พร้อมสรรพด้วยห้องอาหารซานาดู พร้อมให้บริการคุณด้วยอาหารนานาชาติเลิศรสในบรรยากาศสบายๆ ริมชายทะเลแหลมแท่นบางแสน พิเศษทุกวันศุกร์เสาร์ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นถึง สี่ทุ่มครึ่ง อิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่นานาชาติในราคาเพียงท่านละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โรงแรมเดอะเซตบางแสนโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สาม แปด หนึ่ง หก หก หก
สนับสนุนโดย โรงแรมเดอะเซตแหลมแท่นบางแสน ศูนย์ สาม แปด สาม แปด หนึ่ง หก หก หก
กลับมาชมข่าวนะครับในช่วงที่สองครับของรายการเที่ยงวันทันข่าวชนนะครับหลังจากเมื่อกี้เราก็ติดตามในส่วนของการสัมภาษณ์ไปแล้วนะครับกิจกรรมที่จัดขึ้นครับใน